คอทัสพาไหลพิงพลอยพาวดีเหมือนเกิดสงครามแป้งปันพสิทธิ์ฉากกับประนอมแตนราตรีถูกคนใช้ฝ่ายระกาศพิมพันธ์ จับตัวไว้ไม่ให้เข้าช่วยพาไหลที่ถูกสิกาสั่งสอนที่ยุ่งกับผู้ชายของจันแจงพาไหลเถียงก็ถูกตดอีกระกาศอธิบายเย็นๆว่าต่อจากนี้ที่นี่จะปกครองแบบนี้ ใครอยู่ไม่ได้ให้ใส่หัวไปแป้งกับประนอมร้องไห้โหดวนพาไหลไปจากคฤหาสน์พาไหลยืนยันจะไม่ทิ้งบ้านไปไหนเริ่มเห็นท่าแท้ของระกา ที่แป้งกับประนอมเพียรเตือนพาไหลมาตลอดสอนตัดหมูดิลกใช้ปืนขู่วันลบสมิธซึ่งเป็นฝ่ายกฎหมายให้ศัตรูของสอนตักที่จะฟ้องร้องบุกรุกที่ดิน ซึ่งสอนตักสร้างโรงพยาบาลไปแล้วกว่าพันล้านวันลบไม่ยอมเลิกราและไม่ยอมให้หลักฐานสอนตักจึงระงับอารมณ์ไม่อยู่ จอยิงวันลบเลือดกระจายตายทันทีแก้มแก้วใหม่ณฐาฝืนทำใจแข็งปลอบใจธนาเกรศพละทั้งที่ตัวเองก็ว้าวุ่นใจธนามั่นใจว่าต้องเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับวันลบแก้มแก้วให้ธนาแจ้งตำรวจ ด้านพาไหลออกมาพบทนายคนเก่าของพ่อเพื่อถามหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นทนายบอกว่าพาไหลกำลังตกอยู่ในอันตราย พรุ่งนี้นัดพบกันอีกทีแต่สุดท้ายทนายก็จมน้ำตายตอนไปวิ่ง แต่จริงๆแล้วเป็นแผนของระกาศที่สั่งให้ประเมินพลพูนพัดไปฆ่าตัดตอนทนายซัก รักกาจ่ายค่าจ้างประเมินที่ละจัดการเก็บทนายและกำชับว่ารูปพาไหลคุยกับทนายที่ส่งมาในข้อความให้ลบให้เกลี้ยงชมว่าประเมินทำงานดีมาก ประเมินอ้อนกอดจูเบิร์นสิการระกาไล่ประเมินให้กลับออกไปประเมินบอกว่าอยากตั้งตัวดูแลระกาได้บ้างขอแบ่งเหล็กออกไปขาย มีที่ปล่อยราคาดีๆอยู่หลายที่ระกาพยักหน้าส่งอนุญาตไปพาไหลมาถึงที่ทำงานก็ตรงไปหารสิทธิ์กาทันทีทั้งคู่ประจันหน้ากันระกาหงายไพ่พูดเป็นในให้พาไหลอย่ามาวัดไม่มีทางเอาชนะระกาได้วันนี้เป็นวันของระกาและจันแจง ถ้าพาไหลไม่อยากรีบตายตามพ่อกับแม่ไปก็จงอยู่ให้เป็นพาไหลด่าว่าระกาว่าเป็นฆาตกรฆ่าพ่อกับแม่เธอและก็ยังฆ่าทนาย ระกาหัวเราะคำพาไหลที่เพิ่งได้สติและถามหาหลักฐานมีนาเอี้ยมวัดผ่อนเข้ามาขัดจังหวะบอกพาไหลว่ามีเรื่องด่วนให้รีบเข้าไปที่โรงงาน กิตติแบงค์กฤษฎีบอกมีนากับพาไหลว่าเหล็กหายไปเยอะมากพนักงานที่โรงงานก็ชอบตั้งวงเล้ากันตั้งแต่เย็นยันกลางคืนพาไหลบุกไปที่โรงงาน ตอนที่พวกกินเหล้าตั้งวงไม่มีใครเกรงใจพาไหลบางคนที่ไม่รู้จักพาไหลคอละว่านอลามใส่กิตติเกือบมีเรื่องชกต่อยพาไหลห้ามไว้ เจ็บใจตัวเองที่ทำอะไรไม่ได้ต้องทนดูบริษัทของครอบครัวเกิดหายนะต่อหน้าต่อตาพาไหลประกาศขายรถนับสิบคันของพ่อมีนาแป้งประนอมดีใจมากที่พาไหลลุกขึ้นสู้ สิวาดขอเหมาซื้อรถของพ่อพาไหลพาไหลไม่ขายให้ไล่สิวาดให้ไปให้พ้นจากชีวิตพาไหลเลิกหาเรื่องให้พาไหลเสียทีนัดข้าวตูพลพดคำเจ้านายที่ขยันหาเรื่อง สิวาดแก้ตัวว่าแค่อยากช่วยและบังคับให้นัดจัดการซื้อรถพาไหลมาทั้งหมดให้ได้กิติเจอกุญแจสำรองของรถคันที่ไฟไหม้ตกอยู่ซอกโรงรถก็ดีใจ เพราะกุญแจนั้นหายไปตั้งแต่วันที่กิติเอารถกลับจากตรวจสภาพพาไหลฟังแล้วเอะใจจึงซักกิติวันที่กิติเอารถกลับจากศูนย์ เห็นประเมินปอปลาไม้โทวแวนนอนหนูเยี่ยนมืออยู่แถวโรงเก็บรถสะสมของมารุตรุ่งขึ้นกิติหากุญแจสำรองไม่เจอก็ไปเอาเรื่องประเมินจนมีเรื่องทะเลาะกัน ประเมินเมื่อวายบอกว่าไม่ได้เอาไปกิติเล่าแล้วก็รู้สึกผิดที่ไปด่าว่าประเมินเสียก็ใหญ่ที่แท้กุญแจต่อก็อยู่ที่ซอกเท่านั้นเอง พาไหลไม่ปัจจัยเชื่อพาไหลกูเกิลดูสันภาษาเหตุที่ทำให้รถไฟไหม้ใจหนึ่งก็หวังว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพ่อและแม่คืออุบัติเหตุ แต่ใจหนึ่งก็คิดว่ามีใครสักคนจงใจฆ่าธนาจึงเก็บรวบรวมหลักฐานของซอนตักเสื้อเปื้อนเลือดและประวัติการทำธุรกิจชั่วตากฆ่าชีวิตคนของซอนตักไว้ในตู้เซฟ และถ่ายภาพทุกอย่างเก็บไว้ในอินเทอร์เน็ตพาไหลฝันถึงพ่อกับแม่ในสภาพไม่เกรียมตื่นมาร้องไห้ครุ่นคิดหาหนทางเอาทุกอย่างคืนจากกรกาแต่ยิ่งคิดยิ่งจนหนทาง